อ้าวอ้าวอ้าวค้าง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนน้องมินก็จะมาเล่นเกมซากุระนะคะ เรื่อง เมื่อฉันเห็นคนบ้าที่สวนสนุกกันเย่ไปดูกันเลย แล้ววันนี้นะคะน้องมินก็ได้เพื่อนมาใหม่ด้วยอ่ะแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่ออลินนะคะ
ค่ะเพื่อนใหม่ค่ะ เพื่อนใหม่ที่จะมาอัดคลิปกับเรานะคะ
ไปกันค่ะ วันนี้ฉันไปสวนสนุกนะคะ ขึ้นรถค่ะ ไปขับไปรับเพื่อนกันนะคะ เพื่อนรออยู่หน้าโรงเรียนแล้วค่ะ อย่าบอกมันหนีไปหรือเปล่าวะ
ชน อาจจะขับรถโซเซนิดนึงนะคะ สวัสดี
อย่าชนเพื่อน อย่าชนเพื่อน
อ้าวสวัสดี ขึ้นมาก่อนสี่ต้นน้ำ
ต้นน้ำจ๋าขึ้นรถเร็วจ้า จะต่อยเลย
อ้าว
เอาอีต้นน้ำมาก่อน ต้นน้ำจ๋าขึ้นรถเร็วจ้า
อ้าวขึ้นสิจ๊ะหรือมึงจะไม่ขึ้น ขออภัยในคำหยาบนะคะ
ต้นน้ำ
อ้าวตรงไหนมันกดอ๋อลืมไม่ได้เล่นนานนะคะขอโทษทุกคนที่ไม่ได้มาลงคลิปหลายวันเลยประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยนะ หลายวันมาก
อย่าตามรถนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย โอ๊ยวันเนี้ยอากาศร้อนจังเลยนะต้นน้ำ
ใช่
โอ๊ย แบบนี้แหละเลิศเพื่อน
เพื่อนระวังตายนะ
แบบนี้แหละเลิศแล้ว ว้าวรถเราจอดไม่เหมือนใครนะเพื่อนนะ หยุดหัวเราะสักทีได้ไหมไอริน คนดูเขาจะดูไม่สนุก มา
เออ
อะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะเราเดินไปดูกันดีกว่าต้นน้ำ
นั่นนะสิไอมันเยอะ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 อยู่ตรงนั้นอ่ะทำไมเขาม่วนจื้นจังเลยอ่ะ อะไรวะ ฉันจะไปเล่นอันนี้ ใครเนี่ยหัวปักดินแล้วมั้ง คุณคะ เจอ โยโยโยสงกรานต์นี้ไปเล่นไหนครับน้องสาวเล่นไหนก็ได้ค่ะอีไม่ต้องไปยุ่งกับสกปรก ไอ้ น้ำไปแล้วอี เยอะเยอะเยอะเลยเขาน่าจะสนุกน่าดูนะ เฮ้ยฉันขนคิงลุกเลยฉันขนลุกเลยอ่ะฉันขนคิงลุกเลยอ่ะ
แล้วมินแล้วทำไมแบบเหมือนมันกำลังตามเรามาเลยอะ
ก็ไม่เห็นมีนะ
แต่มันเต้นเหมือนมันสนุกมากเลยนะต้นน้ำ
มันก็สนุกอ่ะมันตามมาไหมหันหลังไปดูซิ เฮ้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ อะไรดำๆตรงนั้นอะเดี๋ยวรอเลี้ยวนะ เราดูพร้อมกันนะ มันคืออะไร มันตามเรามา แล้วมันจะแอบหมายเราไปหรือเปล่าเนี่ย
เราหนีไปเล่นที่อื่นดีกว่า
ป้าป้าป้าต้นน้ำไม่ปลอดภัยต้นน้ำแกวิ่งเร็วๆ
ต้นน้
ผู้ชายโรคจิตไหมเนี่ย มันยังนั่งอยู่ตรงนั้นอีก
ำเธอไปจับเธอไปเป็นไอตัวผู้
ดูมันสิ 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 ฉันไม่ได้กินสาวๆมาหลายวันแล้ว
สาว สาว
สาวๆครับ จะไปไหนล่ะครับรอผมด้วยสิ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดตามฉันมานะ ฉันจะไปเล่นไหนก็เรื่องของฉันน่ะ
ไม่ต้องเสือก
ลิลลี่ มันไม่ได้ยิน ขออภัยในคำหยาบค่ะ
คุณคะ
คุณคะ คุณคะ ฉัน300เลยเหรอคะ โอ้ ฉันขอขึ้นหน่อยนะคะ คือพอดีเอ้ย ต้นน้ำ หลบไปเจ๊อย่ามาขวางทางต้นน้ำเพื่อนฉัน
ต้นน้ำ
โอ้ยรออีกอันนึงมาก่อน เร็วๆหน่อยสิ มันจะมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว เร็ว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 หน่อยไอ้โรคจิตมันจะมา อุ้ยฉันยิ่งกลัวอยู่ เร็วๆสิป้าปรับเครื่องมาเร็วๆหน่อยสิ
ได้จ้า
ป้า ขึ้นมาต้นน้ำ โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยต้นน้ำ ต้นน้ำ ต้นน้ำ
ไอ้โรคจิตแม่งกำลังวิ่งตามมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเสียงอีทากิหรือเปล่าวะ
ฉันกลัว ฉันกลัว มันจะมานั่งกับเราไหมเนี่ย โอ้ยขนลุกชิบหายเลยอ่ะ
มันจะมาไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแต่ว่าตอนเนี้ย ปะเราลงดีกว่าไหมเรามีอันโดนอยู่
ไหนลองบินขึ้นไปสำรวจสิ
เนี่ย มันอยู่ข้างบนหรือเปล่าว้าย อะไรอะ อ๋อสาวๆขึ้นมาหาพี่ถึงนี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่ลงไปหานะไม่ต้องลงมาหากัน ตามฉันมาทำไมล่ะเนี่ย ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะคะ น้องสาว น้องสาวจะไปไหนหรอครับ จะไปไหนเหรอครับ มันเดินตามเรา โอ๊ย ต้นน้ำทำไงดี ทำไงดี
เธอเราไปขึ้นอันนั้นไหม
อะไรมันวิ่งตามเราไม่หยุดเลยอะ
แล้วก็ไปขึ้นแทมโบลีน
โอ๊ย พี่คะ พี่คะช่วยด้วย ฉันช่วยอะไรหนูไม่ได้หรอกจ้า
เฮ้ยเรารีบวิ่งเร็ว
ทำไงดีอะ โอ๊ย ว้าวหยุดมันก็หยุด เอาไงดีเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยไปขึ้นน้ำมนต์ดีกว่า
รีบวิ่งเร็ว
มันอาจจะไม่ได้ขึ้นด้วยนะ
ไปขึ้นอันนี้สิ
ไม่ มันก็ขึ้นตามเราได้ แล้วเธอล่ะ แล้วเธอจะไม่ขึ้นหรอ ถ้าฉันไปขึ้นบอลลูนเธอก็ไม่ได้ขึ้นกับฉันสิ
ฉันอยากไปขึ้นบอลลูนนะ
นี่ มินแล้วจะได้มิน เออ ว้าย ขึ้นตามฉันด้วย โอ๊ย หรือว่ามันเป้าหมายเราหรือวะ มันจ้องเราเหรอ พี่คะ สาวๆอยู่ สาธารณะ ก็มีนะคะ ทำไมถึงมาเล็งพวกหนูสองคนล่ะคะ
พวกหนูไม่ใช่สาวๆนะพวกหนูเป็นผู้ชายนะคะ
ก็พี่จ้องหนูมานานแล้วไง พี่เห็นหนูตั้งแต่ หนูอาบน้ำอยู่ที่บ้านครับ พี่เห็นอยากให้หนูไปอาบน้ำอีกเลย
อยากเห็นหีหนูเลย
ลิลลี่
พี่ชอบหนูมาก
ทุกคน ถ้ามีอะไรถ้ามีคำลามกหรือว่าเสียงลามกเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะทุกคนพอดีเพื่อนน้องมีเป็นคนปากไม่ดีเลยนะคะ
ฉันไปกินข้าวก่อน
โอเค
จบแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
อย่าเพิ่งยังไม่ได้จบเลย
ฉันจะไปกินข้าว
ไปสิ
อีกแล้ว
สาว เฮ้ย อย่ามาน้องสาวน้องสาวนะ ป้า ต้นน้ำไปกันเถอะ มันไม่มาก็ดีแล้ว ให้มันเล่นอยู่ตรงนั้นแหละ กลับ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  เว้ย ฉันขนลุกเลยอะแล้วรถเราไปอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะก็เธอเอาขึ้นไปอะ หรอ หรอ อ้าว ขี่ไม่ได้ด้วยเอาขึ้นไปอะ เอ้ย ชึบมา ปะกลับกัน ฉันจะเหินอ่ะทุกคนเดี๋ยวน้องมินเหินตรงนี้ให้ดูนะคะทุกคนเพราะว่าจะจบแล้ว ซุบ ซุบซุบซุบ อ่ะทุกคนจบกันแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ถ้ามีคำหยาบหรือว่าคำอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคนขออภัยน้องมินขออภัยจริงๆนะคะทุกคนเพราะว่าเพื่อนน้องมินเนี่ยเป็นคนปากไม่ดีเลย บอกว่าห้ามพูดคำหยาบบอกว่าห้ามพูดคำหยาบก็ว่าแบบ ตอนนั้นก็ว่าสอเอือกอแล้ว ตอนนี้ยังมาว่า อวัยวะเพศหญิงอีก ก็ขออภัยด้วยนะคะโอเคค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามน้องมินด้วยนะคะ บ๊ายบาย